มามื้อนี้เอาให้คุ้มวันนี้เราให้ไปเบิ่งคอกเป็ดเราอยู่ในน้ำแม่น้ำโขงนะเนี่ย ไปตามนัด
พักเป็ดเหรอ ใส่กระเป๋าไว้
ก่อยสิกล้าไปบ่เนี่ยจะเบิ่งบนสะพาน แต่ละว่าน้ำบ่เลิกแล้ววะ
มีไม้ไผ่สองลำเองอ่ะใครจะไปได้
ไปได้สิ นั่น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 รองเท้าหนังนะระวังนะ คนละพลาดซะแล้วนะ เอ้า เลยสิ
ผ่านแล้วเย้
ไปที่ขาสั้นแถวบ้านนี่
อย่ามองกล้องนะให้มองสะพานนะ
โอ้ โอ้ย
อ่าจะหายใจ
โอ้ อันนี้คือแม่น้ำโขงนะเนี่ย
ปลาตัวใหญ่จัง
นี่ปลาผมบ่ เราไปเบิ้งขอกเป็ดโอ้ยขอกห่านอีกแหละข้อมูลไม่ครบถ้วนก็มาเสนอให้หมูฟังอีกแล้ว นี่ห่านเราเลี้ยงห่าน โอ้งามเลยวิวดีคักขนาด มีห่านมีไก่เลยมีไก่พร้อมเนาะ เออ เราให้มาเบิ้งมาวะ โอ้ยงามแต่บรรยากาศไหม นี่ให้เบิ้งน้ำกัน โอ้โอ้ โอ้มองขึ้นไปก็มีชิงช้าให้เบิ้ง มีจบลินซ่าให้เบิ้ง คุณก็เป็นประเทศลาว ใกล้ๆกันเองนะเนี่ย
ก่อนลาว
เอ้
ก็ห่างห่างจากนี่ไปก็ประมาณห้าสิบเมตรถึงสปปลาว
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตร เออ
มันจะไวอยู่
มันจะไวอยู่ชินแล้วนะ